ก็ผมก็แยงไปแล้วเรียบร้อยนะครับรอผลอยู่ คิวต่อไปคือนี่ หมีภูนี่ ไม่เคยเลยครั้งแรกเลย
ไม่เจ็บใช่ไหม
ไม่เจ็บ
ถึงนี่อ่ะ
ใช่ มือเขาเบาอยู่ มาแล้วมาดู กัน มือเขาเบามือพี่เขาเบาอยู่
เบาได้เบาเบาได้เบา
อีกนิดนึงจะจามแล้ว
ปากไม่เข้าหนักใจ
feel ตอนเด็กกลับมาเลยตอนที่โดนแยงอย่างเงี้ย
มีด้วยเหรอตอนเด็กมี
ตอนรักษาออก
อ๋อ
เป็น
โรคประจำตัวเราใช่ไหม
ใช่แต่ไม่หายนะ โดนหลอก
แล้วทุกวันนี้เราหายยัง ก็ยังไม่หายอีก
ตอนนั้นโดนหลอก
ว่ามันจะหาย
ว่า ไอ้การรักษาหอบมันรักษาด้วย
มีลมแอร์
เขาบอกว่ามันเป็นที่จมูก จริงๆแล้วหอบเป็นที่ตรงนี้ใช่ไหม เขาก็เอา สำลีประมาณเท่านี้ พันไม้แล้วก็แยงเข้าไปถึงเนี่ย
อุ้ย ประมาณนี้แหละ
อันใหญ่กว่านี้ป่ะ
ใหญ่กว่านี้
แล้วผสมไอ้อะไรไม่รู้อ่ะเป็นสมุนไพรแล้ว
แล้วตอนเด็กไม่ร้องไห้
แสบจมูก มันต้องอดทนนะป่า
หรือว่าขนาดเจาะเจออะไรก็เจาะมาแล้วก็เลยเฉยแล้ว
ไอ้นั้นไอ้
เจาะนี่
ตอนนี้วัยรุ่นไอ้นั่นตอนเด็กจริงๆมาประถม เนี่ย feel เนี้ยเลย
อยู่นี้นะ
แสบคันๆจมูก
โอเคครับ ได้ครับเดี๋ยวเราตามไปดูการทำงานต่อนะ โอเคนะ ครับวันนี้เจอพี่ทศแล้ว
ครับผม
หนังสือครับ Pocket Book ไม่ได้ที่ของเราชีวประวัติ มอบให้พี่ทศโดยเฉพาะแล้วก็มี ข้อความ ให้พี่ด้วยนี่ ขอบคุณพี่ทศมากสำหรับความรักและความหวังดีตลอดกว่า 24 ปีที่รู้จักกันมา ดีใจที่ได้มีพี่ชายที่น่ารักมากๆครับนี่พร้อมลายเซ็น
ดีใจมากที่มีน้อง เหมือนคนเดิม
มีชื่อพี่ทศอยู่ในหนังสือด้วย
มีเขียนถึง
ในฐานะ
ขอบคุณ
ผู้ค้นพบอันดับเบอร์หนึ่ง
มันไม่ใช่เรื่องให้เกียรติพี่มันคือเป็นเรื่องจริง
มันเรื่องจริง
เป็นเรื่องจริงที่เราเดินมาตามเส้นทางความฝันแล้วก็ พี่คนแรกที่ เก็บผมมา <laughs> เก็บผมมา แล้วผมอยากจะให้พี่อ่านตรงนี้มาก คำนิยมของคุณณัฐนัท หิรัญสมบูรณ์ หรือเท็ดดี้ <laughs> นี่คำนิยมนี่ ก็มอบให้พี่ด้วยครับ
ขอบคุณมาก
ครับ
พี่ทศโจนาธานครับ เย้
ตอนนี้ก็ได้ฝากหนังสือสำหรับพี่หลุย กับพี่กบอัพจี
ครับ ได้แล้ว
ที่สัญญาไว้คลิปที่แล้ว นะครับ สัญญาไว้กับป๋าว่าเดี๋ยวจะเอามาให้
น่ามาแล้ว
มาแล้วนะครับ พี่หลุยธานินทร์ชอสรพงศ์ ผู้ให้กำเนิด Power Pat ตั้งแต่อัลบั้มชุดแรกชุด2นะ แล้วก็พี่กบอัพจี หนึ่งในใช่สุรางรัตน์นะครับหนึ่งใน
สุรางรัตน์ เมฆพัฒน์
ทีมงานของพี่ต่อแสนคมแหละ
เขาเป็นโปรโมเตอร์ใหญ่เลย
เป็นโปรโมเตอร์ใหญ่ของค่ายอัพจีแกรมมี่นะครับ ตอนนั้นก็เป็นผู้มีพระคุณต่อพวกเราก็หนังสือนี้ก็มอบเหมือนกับว่าเป็น ความระลึกถึงพี่ๆเขานะเป็นการขอบคุณความเอ็นดูนะครับที่ มีความหวังดีให้กับพวกเราณตอนนั้นนะ
ใช่
ช่วงนั้นเราก็ลำบากต้องยอมรับเราลำบากกันมาก แล้วก็พี่ๆเขาก็ช่วยเหลือก็ต้องขอบคุณ
อ้าแขนรับ
อ้าแขนรับช่วยเหลือ
อ้าแขนรับเลยล่ะ
ใช่ครับผมต้องขอบคุณพี่ๆทุกคนมากนะครับ
ตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่ครับป๋า
อันนี้คือเพลงสำรองใช่ไหมฮะ
ใช่ ตอนนี้กำลัง sound check อยู่นะฮะ เป็นเพลง สำรอง
Test one อ่ะ Test one เดี๋ยวรอท่อนต่อไป Test one
ลงเวลาอย่างนี้ ไม่เคยเปลี่ยน ผู้คนที่ย้อยเวียนฉัน ให้เดินไป กับไฟฉายที่คอยส่องทางให้ฉันได้เดินตามแสงไฟส่องฉันเดินตรงไป อยู่ที่เดิม ที่เดิมตรงมุมแห่งนี้เคยมีเธอ ต้องมาด้วยกันเสมอทุกที่ไป ที่โรงภาพยนตร์แห่งนี้เก็บวันดีๆอยู่มากมายแต่หัวเราร้องไห้ให้กับเธอ ใจ ขอร้องเพลงของพี่สิครับตรงนี้ดนตรีมันตอนนี้มันดนตรีมันดังกบเสียง
ไม่เบาหรือดนตรีดัง ดนตรีดัง เอาดนตรีลงหน่อย โอเค งั้นก็ซ้อมต้องคำสาปดูป่า
ดนตรีดังมาก ดนตรีดัง
ตลอดมา ฉันได้จากมาในวันนั้น เธอก็มีไว้เริ่มร้องได้อีกแล้ว เริ่มร้องได้อีก แต่สบตาเธอก็ได้รับ เพลง มากมายที่โลกจะแตกล่มสลายแต่เธอนั้นก็ยังคงรอ ต้องคำสาปที่ทำให้สองเราต้องไกลกัน ไม่เคยจะคิดฝันจากมาวันนั้นยังไม่ยังเห็นใจ ในตรงนี้ฉันอยากบอกออกไป อดทนหน่อยนะสักวันฉันจะกลับไป ให้เธอได้รู้ว่ารักเรายังไม่เปลี่ยนไป บอกเธอเอาไว้ แน่นอน ที่เธอนั้นต้องการไม่ไปไหน
ต้องเช็คหลุดปากว่าเช็คหลุดปากไหม ขอ ลูกปากหน่อยลูกปาก ขออีกเพลงขออีกเพลง เอาไม่เต็มเพลงนะพี่เดี๋ยวเวลาไม่พอ ครึ่งเพลงครึ่งเพลง แค่นี้นะคะถ้าพี่เดินเลยเส้น
ครึ่งเพลงครึ่งเพลง จะได้รู้ว่า sound เป็นยังไง ขอลูกปากเพลง
อันนี้ไม่โอเค
อันนี้หูเคลียร์แล้ว
ใจจริงก็พอรู้ ว่ารักของฉันเกินลงไป จนหมดแล้ว แต่รักที่ซ่อนอยู่ เริ่มดูไม่ค่อยซึ้ง แต่ถึงแม้ฉันจะทนทำใจจะคอยให้ความรักยอมทุกข์ทรมาน เพื่อเธอจะเห็นใจกัน เพราะไม่ต้องการให้มันจบ หลุดปากมาใช่ไหม ที่หยุดพูดมาไหม ก็อยากจะเหมือนกัน ฉันรู้ว่าเธอก็เจ็บ
เหมือนกัน ฉันดูออก โอเคครับขอบคุณ มากครับ
คุณอานนท์ไม้นี่เราจะฝากเอาไว้เลยหรือว่า
เอาไว้นี่เลยครับ แล้วแอลกอฮอล์ฉีดเลยครับ
แยก
แยกไว้หน่อยนะครับ
อย่าปล่อยนะ
มาครับ
รวมปิดนะ
ฉีดฝาเทียนครับ
อันนี้เนี่ยตั้งแต่ เรากลับมาทำกันใหม่ นี่เป็นครั้งแรกเลยที่แพทไม่ได้เล่นกีตาร์เลยนะครับ
ไม่เล่นเลย
เวลาร้องเพลง
มากเลย
มายืนร้องคาราโอเกะ
อันนี้คือสมัยชุดแรกชุด2แล้วก็ชุด3ชุดเดี่ยวก็จะยืน
มีบ้างออกรายการที่ผ่านมามีบ้าง มีบ้างแต่น้อยน้อยมาก
ที่ไปยืนร้องเป็นกับ backing track เนี่ย
ส่วนมากไปเล่น
รายการมีบ้าง
ส่วนมากไปเล่นอะคูสติก
ใช่ แล้วไอ้เพลงลงภาพยนตร์เนี่ย ไม่คุ้นเลย กับแบบเนี้ย ไอ้เพลงนี้ยังคุ้นบ้างยังเคยไปร้องถ้าผมจะไม่ผิดเพลงหลุดปากนี่จะ รู้หน้าไม่รู้วัย
ใช่ใช่
รู้หน้าไม่รู้วัย
รู้หน้ารู้ไม่รู้วัยแล้วก็ร้อง
ยังเคยได้ร้องบ้าง
ร้องข้ามกำแพง ก็เล่นกับวง
ใช่
วงของเขา
ใช่แต่เพลงลงภาพยนตร์เนี่ย
ไม่เคย
ไม่เคยเลย
แต่ลงภาพยนตร์เนี่ยสมัยก่อนก็ไม่เล่นกีตาร์นะครับ จำได้ไหมล่ะ
ใช่
ไปหา
ครับ
ตอนนี้อยู่ที่ Virtual Studio
ออกเสียงว่าไงนะ Virtual
Virtual Studio
Studio ครับผม
นี่เราก็จะกลับเข้าห้องพัก
เพื่อไปแต่งหน้าโดย คุณครูของผม
อ่า
ครูฟางโฮชิมารุ
อ่าฮะ
เขาเป็นช่างแต่งหน้าที่เทพ มากเขาเป็นครูของผมนี่คือคุณฟางโฮชิมารุ นี่ หลายคนสงสัยว่าเอ๊ะใครรู้ว่าพี่แพท เนี่ยแต่งหน้ามาเวลาทำงานช่วงโควิดนะ safe ลดการสัมผัส ก็ต้องดูแลตัวเอง
อืม
เห็นไหมแล้วก็วันนี้เป็นวันแรกที่ไม่ต้องแต่งเอง มาเจออาจารย์ผมนี่
<laughs>
ครับผมแล้วก็ ค่าเครื่องสำอางที่อาจารย์ผมแนะนำไปก็ไม่ใช่ถูก
กี่หมื่นละ
ก็หมดไปหลายพันแล้ว
อ๋อ
เกือบหมื่นแล้วตอนนี้
หลายพันหลายพัน
ใช่
ไม่ถึงหมื่น
คือเขาใช้ของดีใช้ของดี
อ่ โอเค
ใช้ของดี ใช้นานใช้ทน
อันนี้คือคุณวรการนะครับ
คุณวรการ อ๋อเป็นคุณการแต่ง ว่างๆเชิญไปนั่งตามห้าง ถ้าแบบไม่มีโควิดนะไอ้ตรงนี้ห้างเขาปิดใช่ไหมป่ะ
ห้างปิดครับ
เออผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันเนี่ย
เขาเปิดแต่โซนของซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วก็ตอนนี้ ธนาคารก็เพิ่งเริ่มมาให้เปิด ตอนแรกธนาคารก็ปิด ตอนนี้มีซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วก็ร้านอาหารที่สำหรับสั่ง Delivery เท่านั้น
Drive thru อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
Delivery ก็คือให้ไรเดอร์เนี่ยมารับ แต่ว่าซื้อคนทั่วไปเนี่ยไม่สามารถไปซื้อหน้าร้านได้
อืม
สมมติถ้าเราไปถึงซูเปอร์มาร์เก็ตแล้ว เราซื้อของ ซื้อช้อปปิ้งปุ๊บปุ๊บ grocery ปุ๊บ
อือฮึ
แล้วจะเดินไปซื้ออาหารหน้าร้านนั้นไม่ได้ ต้องโทรสั่ง มอเตอร์ไซค์ให้ไปเอาแล้วก็เดินมาให้เรา
ไปหาเสื้อเขียวใส่ดีกว่า
ใช่
โอเค
เรียบร้อย หนังสือเหรอ
ดีครับ เอาวิ่งมาทำไมวิ่งมาทำไม
นี่คือ อ้าวมาแล้ว
Distancing นะ distancing
distancing นะ อย่าใกล้มากนะ อย่าใกล้มากนะ อยู่ห่างๆนะ อยู่ห่างๆแบบห่วงๆขณะนี้ มาแล้วนะฮะ ด่วนๆนะด่วนๆนะ โอเคนะ ยังเดี๋ยวไปหลบก่อน ไปหลบก่อน ตีเอาไงดีไป
เดี๋ยวรอข้างในแป๊บนึง
หลบก่อนหลบก่อน เราได้เจอพี่ปูด้วยนะครับ
โอ้เจอครับสวัสดีครับ
คุยกับพี่ปูหน่อย
สวัสดีครับ
เป็นศิลปินที่ ชื่นชอบแต่เด็กเด็กๆเกาะเวทีดูพี่ปูอยู่
โอ้โห
ตามแคมปัสนะครับ
ตอนแคมปัสตอนนั้นแบล็คเฮดแล้วใช่ไหมพี่อ่ะ
แบล็คเฮดครับ จำได้เลยครับที่ ประสานมิตรครับ
อ๋อ
สาธิตประสานมิตรครับ
สามเมตรอ๋อครับครับ
แต่ผมไม่ได้เรียนที่นั่นนะครับ คือเพื่อนเพื่อนที่สนิทด้วยกันเรียนที่นั่นแล้วก็บอกว่าแบ็คเฮดจะไปเล่นแคมปัส
อ๋อ
ผมก็เลิกเรียนแล้วผมก็นั่ง ผมเรียนเซนต์จอห์นผมเรียนเซนต์จอห์นผมก็นั่งรถเมล์
โอ้ยไปไกล ไปไกลนะนะ
ไปครับอยากไปดู อยากไปดูพี่เอก
เออ
คือผมเป็นมือกีตาร์ไงครับก็แบบ
เออเออเออ
ชอบพี่เอกมาก
เออ
เท่มาก
หน้าหอประชุมนะใช่ไหมเล่นในหอประชุม
ใช่กลางลานหรือยังไงครับโหสนุกมากครับ
เออเออเออ
ยินดีมากเลยครับ
ครับผมมาแชร์แชร์
อัลบั้มที่แพทชอบคือ Full Flavor
เวอร์ชอบมากแล้วแบบ
อ๋อ
คือทึ่งมากแล้วตอนหลังเพิ่งรู้ว่าพี่ปิงปองเขาเป็นโปรโมเตอร์พาแบล็คเทปไปที่ไทเป
อ๋อครับใช่
นะฮะก็เลยแบบเป็นอัลบั้มที่ทึ่งมากแล้ว
ใช่
ยุคนั้นมันเป็นอะไรที่เท่มากแบบไปอัดแบบอนาล็อกแล้วแบบเล่นสดอย่างเงี้ย
เออ เออ
คือแบบ
หรอก
มันคือแบบ ล็อก
เออ
วิถีล็อกจริงๆเลยครับ
ใช่
เท่มากครับ
ต้องได้แจมกันทันทีนะ
พอหลังจากอัลบั้มนั้นกลับมาก็เริ่มมีดิจิตอลเข้ามาแล้ว
ครับ
ใช่เพราะตอนนั้นเข้าแกรมมี่ก็มีดิจิตอลแล้ว
ใช่
ใช่ เท่มากครับ
ขอบคุณมากมากครับ
มี
ครับยินดีมากครับที่ได้มาเจอพี่ครับ
ยินดีมาก ครับผมเช่นเดียวกันเช่นเดียวกัน
หาโอกาสแจมเพลงกันสักทีนะคะ
โอ้ดีเลยครับ
เออ
เออต้องแบบเดือดๆเลยนะ
ดีเลยครับ
ใช่ พอเจอแพทก็มันโควิดพอดีแล้วช่วงนี้เลยไม่ได้เจอกันที่บริษัทเลย
ใช่ ก็มีโอกาสอีกเยอะครับ
ใช่ใช่
เดี๋ยวเราหาจังหวะเนาะ
เออเออเออได้ครับ
ครับ ให้ดีเลยฮะ
ดี
สนุกสนุกครับโอเคครับ
featuring กันครับ